คนในวงการโผล่ถามโกโกสินทร์นั่งขายผักในตลาดขายจริงหรือฉากละคร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่คุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับโกโกสินทร์ราชกรม ที่เมื่อปีที่แล้วเจ้าตัวเพิ่งได้ควงแฟนสาวนอกวงการหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี เข้าพิธีแต่งงานแบบล้านนาที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างอลังการ ล่าสุดทางด้านโกโกสินทร์นั่งขายผลผลิตที่เก็บมาจากสวนของตัวเอง โดยโกโกสินทร์ ได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ผลผลิตเล็กๆน้อยๆจากสวนตะไคร้ใบมะกรูดขนุน โดยทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงอย่าง หนูเล็กกากา เข้าไปคอมเมนต์ว่าละครเรื่องไร้ค่า ซึ่งทางด้านโกโกสินทร์ก็ตอบกลับมาว่านั่งขายจริงๆ ซึ่งมีอีกคอมเมนต์เข้ามาถามว่าดีมากหนูทำทุกอย่างให้ชีวิตไม่ว่าง มีความสุขจะตายทางด้านโก โกสินทร์ก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าใช่ครับพี่ตูน แถมยังมีแฟนๆเข้ามาแซวพ่อค้าหล่อกันอย่างมากมายเลยทีเดียว งานนี้ต้องขอชื่นชมในความขยันของโกโกสินทร์จริงๆเลยจ้าแบบนี้ที่เขาเรียกว่าไม่เลือกงาน ไม่ยากจน